ครับเพื่อให้ท่านประธานได้ มองเห็นภาพการเตรียมการและเตรียมความพร้อมในเรื่องการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวเชิญครับ
คือคือด่านนี้พอดีตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวไว้นะครับ ทั้งหมดเจ็ดยุทธศาสตร์นะครับ ก็คือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งก็คือการยุทธศาสตร์การจัดระบบแรงงานต่างด้าวนะครับยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์ให้แรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบการจ้างแรงงานที่ถูกกฎหมายนะครับ มีการตรวจโรค ประกันสุขภาพ โดยกระทรวงสาธารณ
ของตำรวจตมแม่สอดเนี่ยทำให้อดใจมาเยี่ยมไม่ได้ เพราะว่า เขาเป็นแบบอย่าง ของการทำงานของตำรวจตม ที่มีแนวชายแดน ซึ่งเป็นแนวคิดในการที่จะนำไปสู่ การทำงานร่วมกันกับ ภาครัฐและเอกชน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จของงาน ในอาชีพของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนั้นมีการทำงานอยู่สองมิติ คือมิติบริการและงานความมั่นคง ซึ่งต้องควบคู่กันไป นะครับ จะบริการมากจนลืมความมั่นคงก็ไม่ได้ ถ้าเราจะไปรบกับใครนะ ถ้าเรามีข่าวที่ดีเราก็สามารถจะทำงานสำเร็จได้ ถ้าเราไม่มีข่าวที่ดี เราไม่มีการปฏิสัมพันธ์กับใครเลยนี่รับรองทำงานไม่สำเร็จนะครับ นะครับนี่คือสิ่งสิ่งที่ทางนี้เขาทำไว้ นะครับ ผมก็เป็นเพียงมาให้กำลังใจแล้วมาดูผลสำเร็จของเขาเท่านั้นเองผมไม่มีอะไรครับ
การจัดหางาน กรมการงานก็จะตรวจสอบทางระบบคอมพิวเตอร์ว่าเป็นกลุ่มแรงงานแล้วก็
ที่ว่าหกปียังเหลือสองปี
ที่ที่ว่าหกปีแล้วก็ปีนะครับ แล้วก็
มีมีไหมครับ ข้อตกลงใหม่เนี่ยเขาจะไม่ใช้ทำรีพาสปอร์ตเขาจะใช้ตัวพาสปอร์ตเลย
อันนั้นเฉพาะตอนนี้ที่พบก็คือมีกลุ่มพาสปอร์ตก็ย้ายไปอยู่ย่างกุ้งนะครับ ตอนนี้ทางกรมการจัดหางานกำลังเจรจากับทางพม่าว่าจะ เข้ามาอยู่ประเทศไทยได้หรือไม่เพื่อทำการขยายพาสปอร์ตหรือออกพาสปอร์ตใหม่ เอ็ม โอ ยู ใหม่นี่คือทำกับทางกรมการจัดหางานผ่านสตม.แล้วก็กลับไปยังจังหวัดที่
ไม่ได้ทำที่นี่ฮะ
ไม่ทำที่นี่ครับไม่ทำที่นี่ครับเฉพาะกลุ่มอันนี้เฉพาะกลุ่มที่พิสูจน์สัญชาติแล้วเท่านั้นนะครับ